มนตรีให้ ได้เปิดตรงนี้แล้ววิ่งมาโขกหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห
โอ้โห
แม่และฮาสจวตพลาดครับโดนเอโนโมโตะเบียดแล้วก็ได้จังหวะหม่งเข้าไปจ่อๆเลยครับเชียงรายออกนำหนึ่งศูนย์แล้วครับ
อีกทีครับเอโนโมโตะที่ ประกบอยู่กับไรฮานสจวตนะครับแล้วโฉบตัดหน้าเลยโอ้โห
โอ้โห จริงไลฮานนี่ก็ ก็รู้ว่าเอโนโมโตะเนี่ยอยู่ด้านหลังตัวเองนะครับแต่ว่าไปประมาทนะครับ โอ้ นี่อาจจะไม่ได้ดูเทปการเล่นของเอโนโมโตะว่าโอ้โหฤดูกาลนี้แกขยันขนาดไหนแกวิ่งทุกลูกแกเข้าทุกจุดนะครับ
ใช่ แพ้ก็ตาม
เอาครับซ้ายของเฮลิโอซัดลูกนี้บอลตรงโอ้ย
โอ้โห
สองศูนย์ครับตรงกรอบด้วยครับ โอ้บทจะเข้านี่เข้าง่ายเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด
โชคไม่มี <laughs> เพราะว่าโดนยิงฉลับแต่คราวนี้ได้โชคเหมือนกันครับ เปลี่ยนทิศทางแบบเยอะเลยจากเสาแรกไปเสาไกลนั่นเลยทำให้กิติพงศ์กลับมาไม่ทันแล้วครับ
บอลไปฉลับหลังทางปราชญาฝัดสุภาพนะครับ อือ
ของเชียงรายดี